สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับแหมที่เป็นคนโสดนะแล้วก็ชอบอกชอบใจใครอยู่นะครับแหมเขาบอกว่าในเดือนนี้นะมันเป็นเดือนแห่งความเสี่ยงนะครับบางคนบอกว่าเสี่ยงอะไรว่าอาจารย์นะเสี่ยงที่จะไปรักเสี่ยงที่จะไปชอบนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณนะต้องไปหลงนะหลงเสน่ห์ใครบางคนนะหรือบางทีไปโปรยเสน่ห์แล้วเนี่ยนะมันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยต้องแลกนะครับอ้าวแลกอะไรบางคนเนี่ยนะใช้เงินแลกบางคนก็ใช้ใจแลกนะครับอันนี้ต้องลองดูให้ดีๆถ้าบอกว่าสำหรับชาวราศีพฤษภนะถ้าไม่ไหวเนี่ยอย่าไปต่อนะถ้าไหวเนี่ยนะก็ลุยต่อนะครับสำหรับคนที่มีคู่เขาบอกว่าแหมเดือนนี้นี่นะเป็นเดือนแห่งการที่มีปัญหาติดๆขัดๆนะในเรื่องของคู่ในเรื่องของความรักนะเอออย่าเขาเรียกว่ามันต้องค่อยๆคิดต้องค่อยๆคุยนะครับนะเพราะทุกปัญหาแก้ไขได้นะแต่ปัญหา เก่าไปนะปัญหาใหม่มันก็มานะครับทำให้เราติดล็อกติดเคาะติดอะไรก็สุดแล้วแต่นะดังนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยนะต้องมีสติสัมปชัญญะให้ดีนะในเรื่องของการนะแก้ไขปัญหาเรื่องความรักและปัญหาความรักก็จะน้ำลายหายไปนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ